คนชื่นชมกูเลยเอาแม่ชีได้เลย อ๋อปวดหลัง แม่ชี
ลงแป้งด้วยค่ะ
จะลงแป้งยังไงแม่ชีเอาสรุปลงแป้งดีกว่ามั้งแม่ชีเนาะ
ไม่เอาออก
เอาออกเอาอันนี้เอาได้นะเอานี่เก็บเลย เอาแม่ชีนั่งก่อน
เอาแป้งไปทา
เอาแม่ชีนอนเลยแม่ชีไม่ต้องนั่งหรอก ดูให้ แม่ชีนอนเลย
หมอน
อ๋อมาหลบเขาหน่อยเดี๋ยวเขาจะหยอดเขาจะเอา10 ล้านแล้วเอา5 ล้านก่อนได้ไหมหนู ฮะ เอา5 ล้านก่อนเนาะหนูกระโดดเป็น10 ล้านเลยฮะ เอาสัก 2-3 ล้านก็ได้ไอ้เหี้ยแม่งก็นี่ก็เยอะแล้วนี่ละ7 หลักเนี่ย หมดหลังเหลือเกิน โอ้ เอาปากกาไอ้นี่มาก่อนนี่เขาจะเอาแป้ง โอ้ย บางทีมันก็เป็นเวรกรรมนะจำผมไว้นะบางอย่างเราก็ต้องปฏิบัติแล้วเอาออกไปได้นะ มันต้องแบบใจแข็งอดทนแล้วว่า มันดีขึ้นนะมันดีขึ้นแต่บางอย่างเนี่ยมันต้องค่อยๆใช้ระยะเวลาที่หมอเว้นบ้างก็ได้อะไรต่างๆนะถูกไหม
ช่วยเหลือตัวเองได้
ช่วยเหลือตัวเองได้ก็โอเคเรื่องอายุด้วยต่างๆด้วย จ้า เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เวสะภุสะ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  เอาให้หมดนะ ไปให้หมด ไปให้หมด
โอ้
ไป
เจ็บ
ไปให้หมดเวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ เวสะภุสะเวสะภุสะ ไปหมดเวสะภุสะเวสะภุสะ สะเวสะภุสะ เวสะภุสะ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  เวสะภุสะเวสะภุสะเวสะภุสะ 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 เวสะภุสะเวสะภุสะเดี๋ยวขาหน่อยเนี่ยไม่ใช่เอ้ยจริงๆมันต้องใช้เวลาแล้วโอ้หลายปีแล้วหลังกูแข็งจังเลย หมดไหม เวสะภุสะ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 เวสะภุสะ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 ค่อยๆจับแม่ชีลุกขึ้นมานะเดี๋ยวเอา กูดูเบาแอร์แป๊บก่อนไอ้เหี้ยเอ้ยเริ่มเย็นแล้วว่าแล้วไอ้เหี้ยกูว่าเย็นเหมือนกันไอ้ห่า กูว่าเริ่มเย็นแล้วไอ้สัตว์ เนี่ยนะไม่พอดีมานี่แม่ชีดูให้นะอุ้ยเหี้ยนั่งไม่ได้ลืม กูก็ลืมตัวเลยทีนะแม่ชีนะ ไม่ได้เดี๋ยวดราม่าอีก คนอื่นไม่เป็นไรเหี้ยถ้ากูไม่ได้เลย
โอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย เจ็บโอ้ย โอ้ย โอ้ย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 เจ็บเจ็บเจ็บ
จบเลย
เจ็บหลบไม่พ้นโอ้
ภาพจะออกไปรุนแรงไหมเนี่ย ภาพพจน์ก็ไม่มีอะไรจะดีอยู่แล้วใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยหลบไม่พ้นแล้วโอ้ยตายแล้วโอ้ย โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนายกพันธ์มันสั่งให้มาฆ่าให้ตายอุ้ยมันสั่งมาฆ่าในวัดเลยอุ้ยปล่อยก่อน
โอ้ย
โอ้ย
ไม่ต้องพูดเลยมากแค่นี้พอ
โอ้ยร้องแล้ว
ไปเด้อนะฮะ ไปแม่ชีอุ้ยไม่ต้องไหว้ผมผมก็ลืมตลอดเลยไว้กูนั่งผัดเลย
ไม่เป็นไรค่ะ
นั่นแหละแม่ชีถือศีล8บางทีผมก็ถือศีล10เหมือนกัน แล้วแต่บางวัน ช่วงนี้ถือศีลตลอดเลย
ขอบคุณค่ะ
เหล้าไม่กินนี้ฮะถือว่าถือศีลได้ครบแม่งเยอะดิ เอาไหม ถือต่อไปไหม